Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go.
เอาแล้วนะครับ วันนี้มาดูกับรอบชิงชนะเลิศนะครับ ตอนนี้มี GameGame นะครับ กับ MiddleFingers แข่งกัน
ไหนโชว์ skill play ให้ดูหน่อยสิ
ส่วนใหญ่เพื่อนๆก็จะแทง
ศึกทวนกระทวน
เล่นมิด GameGame มั้ง แต่ผมเชียร์ MiddleFingers ไปนะ เพราะดูจากแคปเขาเยอะกว่าเยอะเลย ตอนนี้ต่างทั้งสองคนกำลังดูเชิงอยู่นะครับ ยิง skill ใส่กันไม่โดน เลือดแทบไม่ลดทั้งคู่เลย
เปิดก่อนแล้วครับ ร่วง
เฮ้ย MiddleFingers ลดหวบไปแล้วครับ
เฮ้ยเลือดลดอยู่นะ
GameGame สเต็ปดีไปเยอะเลยฮะ
มิดเดิลโดนกดอยู่นะ
มิดเดิลอาจจะแพ้ก็ได้มั้งครับเนี่ย ดูเกม
เปิดทองสวนว่ะเอาไม่โดนด้วย เอาว่ะพลาด
โอ้มิดเดิลโดนไปหนึ่งชุดมิดเดิลเดินไปหนึ่งชุดเลือดหายอ่ะ เนี่ยเลือดโอ้โหโอ้ย
หายไปครึ่งหลอดแล้ว
เกาะ หมดถอยเกาะหมดถอย
โอ้มิดเดิลลำแล้ววุบวับวุบวับหายไปเป็นแบบ หายไปเป็นข้อเลยครับ โอ้โห
โอ้โหนี่
นี่เยอะกว่า
หายไปครึ่งหลอด
ความหนา
ชุดเดียว
ความหนามีผลครับ
ชุดเดียวหายไปครึ่งหลอด
นี่คอมโบสองคอมโบสอง
หนีแล้วถอยแล้ว
ดีอยู่
GameGame หนีแล้วนะครับ ตอนนี้ มิดเดิลก็ดึงเชงอยู่
ไปคอมโบหนึ่ง
เนี่ยบอกแล้วว่าสเต็ปมิดเดิลไม่ได้
เดี๋ยวสักพักมีใครมาสิงร่าง
เออเดี๋ยวสักพักมีคนมาสิงร่างใช่ไหม
<chuckles>
โอ้ชุดใหญ่เหมือนกันว่ะ
ไม่แทบไม่ได้สวนเลยครับ
เนี่ยหาย นี่หายนี่คะแนนห่างตั้ง5,000เลยนะเนี่ย
นี่สองคอมโบแล้วเมื่อกี้
แตก
เฮ้ยอันนี้รอบไหนเนี่ย
เอาคืนแล้ว เอาคืนแล้วเอาคืนแล้ว
ชิงชนะเลิศชิง
รอบสุดท้าย
มิดเดิ
ชนะเลิศ
แล้วเธอ
ลชนะมิดเดิลชนะ
จบแล้ว
มิดเดิลชนะชนะไหมชนะไหม
เชียร์ทันไหมล่ะ
ไม่
เอาดิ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 
น่าจะทันอยู่มั้ง
โอ้
เอาดิ
อ่ะลองกด
ไม่แน่เว้ย
เอาดิเอาดิ
ดูก่อน
อุ้ยเรียบร้อยชนะ
เฮ้ย
เป็นไงล่ะเกมพลิกไอ้ตัด
อุ้ยเออ
ไม่
รอบ
อ้าว
ได้
สุดท้าย
เกมพลิก
มิดเดิลชนะเฉยว่ะ
เขาต้อง combo กี่ combo สี่หรือห้า combo
เมื่อกี้เขาต่อเป็น2 combo นะ GameGame อะ
จบแล้ว
2 ต่อ 1 combo อ่ะ
สองครึ่ง
2 ต่อ 1 combo อ่ะสองครึ่งกระบวน
เหลือแค่รับชมอย่างเดียวละจบละ
เกม มิดเดิลเอาไปหนึ่ง
ก็ว่าเธอบอกแป๊บ
หนึ่ง
แต้มแล้ว
หายไปนานเชียว
หนึ่ง combo
อืมกะว่าคุยแป๊บเดียวครับกับยืดเยื้อ
ต้องถอยอย่างเงี้ยต้องถอย
ดูเวลาชั่วโมงหนึ่ง แป๊บเดียว
อืม คิดว่าไปคุยแป๊บเดียวจริงๆแต่กลายเป็นยืดยืดไปเฉย
ปึกปากปุกปากสอง combo
ๆเหนื่อยเลย
ปรับเข้าให้นี่ถอย
เออสอง combo ยังไม่ถึงครึ่งหลอดเลย แต่ middle นี่คือกับ combo เดียวคือหาคือถึงครึ่งหลอดอ่ะ <laughs> เอาแล้วสาม combo ที่สาม
รูปเกมอะใครตีเยอะกว่ากันนะง่ายๆเลย
โอ้
โดนสวน
เรียบร้อย
เมื่อกี้ไปจิ้มตอนก่อน
อ่า หนึ่ง
โอ้โหพลาด
หนึ่ง combo หูดูดิเห็นป่ะโดนไปแค่กระบวนท่าเดียวหายเลือดแทบหาย
ไอ้ท่าฟันนั่นน่ะน่ากลัวตัวทวน นี่เขาต้องยิงอย่างงี้แล้วฟันตอกแล้วทุบอย่างงี้นี่
เป็นไง
โอ้ยอันติสวน
เลือดไม่ลด
พีพี
โดนจับได้ก็จบเลยนะเนี่ย
งัด
แต่ GameGame สเต็ปดีกว่า
งัดงัด สวยไปเออ
ถอยก่อน
อย่างนี้
ถอย
เลยอะ
ต้อง
โอ้ยโดนอีกแล้ว
โดนยิง
โดนยิงทีก็จุกแล้วเนี่ย
เลือดเด้งนะเมื่อกี้เด้งมันขึ้นมานิด
เออสายไปเออไม่ได้ไม่อย่าไปเสี่ยงไม่เสี่ยงเอ้า
เรียบร้อย
เออมิดเดิลเลือดเด้งนะ
เรียบร้อย
อืม
เรียบร้อยเลือดเด้งเลือดเด้งใช่
แล้ว
บอกแล้วว่า CP มันเป็นเหตุ
เออ
แพ้ซีพี
CP เป็นเหตุ
ผมแทงมิดเดิลไปเนี่ย
เห็นเห็นเลยเอาจริง
ไม่ได้มองว่าเขาเก่งอ่ะคือมองว่า CP เขาเป็นเขาได้เพราะ CP แค่นั้นแหละ
เฮ้ยให้เขาเก่งสิผมแทงเขาอยู่
ๆเอาจริงมันแบเบอร์มาอยู่แล้วนะเพราะว่า มิดเดิลคือ เขาได้มากกว่าด้วยส่วนซีพีอ่ะ เขาตี วันนั้นอะไรเจอกระบี่เหรอหรืออะไรอ่ะโหตี
เนี่ยดูดิ เขาเข้าสวนกลับไม่ได้นะถ้าคุณสังเกตดีๆอะ
อืม
เนี่ยเออ
เห็นไหมล่ะตอนเขาอมตะออกมา
เลย
เขาสวนกลับไม่ได้นะ GameGame หนีได้หมดเลย รูปเกมต่างกันชนะตรงซีพี ฝีมือ GameGame นี่โหดนะเนี่ย
ไม่ดูหรอก
โอ้โหดูดิหนึ่งกระบวนท่าปุ้งหาย
อี มันก็บล็อกดีมากเลยนะ GameGame โดนสวนตลอดเลยอ่ะ
เจ็ด ทอนเจ็บเบอร์
ใช่เนี่ยเห็นไหมGameGame
นะ
เปิดได้ตลอด
เจ็บ
มิดเดิลได้เกมสวน
ไหน เอ๊ะแต่
แต่ว่าต่อ combo ไม่ได้
นี่ไม่ไหว
เนี่ย
ที่จะเข้าลงไป
เนี่ยแหละมันจะได้จังหวะแบบนี้
เข้าไป ที่
ยิงเขาล้มแล้วพุ่งใส่
ใจพูดนะ ที่นะ
โอ้ยเรียบร้อยครับผม
เนี่ยโดนสวนโดนสวน
ใช่ ได้เฉพาะตอนช่วงสวน
เนี่ย
ดู
อ้าวหนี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 มิดเดิลหนี
อ้าว อ้าว
ตัวทองทั้งคู่ไม่ได้โดน
เออมันต้องชิง
เรียบ
ปรับเข้าให้
อุ้ย
ยิง ตาม
บุกแล้วบุกแล้วบุกแล้ว
สวนไว้อย่างนี้เรียบร้อยแพ้
ไม่
กระโดดฟาด
บุกก็แพ้เด้
ไม่ไม่
โอ้ยได้เผา
มีบล็อกอยู่ เนี่ย
อย่าบุก
เออดีมันกิ้งหนี แทงเมื่อกี้เนี่ยตายแล้วGameGame อะ
ผมแทงมิดเดิลนะแต่ผมเชียร์GameGame ผมอยากให้เขาสู้อ่ะ
งับไอเกมนี้เหรอ งับ
เพราะอีกฝ่ายมันอึด
ในเกม
นี่เขา
ไปเยอะ
ตัวตรงนี้มีดับพันนอกเนี่ย
อึดไปเยอะ
พี damage ต่างกันเท่าไหร่600
5,000
CP 5,000 DP damage ต่างกัน600ป้องกันก็ต่างกันประมาณเท่าไหร่แล้ว
จบแล้ว
400บุกเข้าให้
จบแล้ว
ดูตีแทบไม่เข้า
โอ้ปิดไม่ได้ปิดไม่ได้จบแล้วเกมเกมอ่ะ
ปิดไม่ได้ damage ไม่พอ
Damage เขาไม่ได้
damage เขาไม่ได้ damage เขาไม่ได้แค่นั้นเอง ถ้า CP เท่ากันผม
ถ้า
โอ้ย
บอกเลยว่าเละอ่ะมิดเดิลแพ้
เข้าใจ ว่าจะดูแล้ว ไม่เข้าใจดู
จริง
เอาระเบิดสวนเลย
เอา
ไม่ได้แบกหรอก
ตัวตัวตาตัวตีไทย
แต่มันตีได้อยู่GameGame อ่ะมันต้องเล่นแบบ
จบแล้วเหรอ
ยัง
จบแล้ว
นี่แชมเปี้ยน
จบแล้ว
อ๋อจบแล้วสอสามสามเกม
ทวนทวนเจอทวนไงมันตัวทองใส่กันไงมันก็เลยแพ้ ถ้าเป็นตัวอื่นนี้มัน
รับของรางวัลครับรับของรางวัล
มีโอกาสชนะอยู่
เอ
โอ้ยไปที่รูป๊ปั้นไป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 ที่รูป
แทงถูก
ไอ้ที่แต่ตะวันพ่อ
ปั้นหน่อย
ครับ
กราบไหว้นะไปกราบไหว้
วัน ได้มาอีกหนึ่งของ
กลับไหว้ก่อน
โดนที่
กราบไหว้แล้วเขาให้ตังค์
โห
อ๋อนี่ไงรูปปั้นที่พี่มายืนเต้นกันเนี่ย
ถ้ากินนั้น
ใช่ใช่
กราบไหว้รูปปั้นGameGame แล้วกันนะ
นี่
ได้ไหมเนี่ย
ใช่ได้
สองคนได้สองคนของเซิร์ฟสามได้สองคน
นะ